วิธีสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยในยุค Bitcoin โดย Raoul Pal episode ที่ 1 Raoul Pal คืออดีตผู้บริหารจากบริษัทการลงทุนยักษ์ใหญ่อย่าง Goldman Sachs ที่เขาผันตัวจากโลกการเงินแบบดั้งเดิม สู่โลกการเงินในวงการ Crypto ซึ่งสไตล์การลงทุนของเขานั้นจะเน้นที่การมองภาพรวมใหญ่ของตลาดเงินทั้งโลก ดังนั้นมุมมองของเขาจึงเป็นสิ่งที่เราควรฟัง และนำไปพิจารณาต่อว่า เขามีมุมมองอย่างไรต่อการลงทุนในโลกของ Crypto โดยเนื้อหาในวิดีโอนี้เป็นการสัมภาษณ์จาก YouTube ช่อง Minority Mindset ที่สัมภาษณ์ Raoul Pal โดยเปิดประเด็นคำถามอย่างหนักหน่วงตั้งแต่แรกว่า เพราะเหตุใดผู้คนจึงให้ความสนใจใน Cryptocurrency ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ และ Cryptocurrency นั้นจะมาเปลี่ยนแปลงโลกนี้อย่างไร โดย Raoul Pal เริ่มต้นกันที่คำถามว่าทำไมผู้คนจึงต้องให้ความสนใจในโลกของ Cryptocurrency ณตอนนี้เดี๋ยวนี้ นั่นก็เป็นเพราะนี่คือเทคโนโลยีที่เติบโตเร็วที่สุดตั้งแต่มีการบันทึกในประวัติศาสตร์ของมนุษย์โลกเลยก็ว่าได้ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เกิดเหตุการณ์นี้จากเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตมาก่อน โดยย้อนกลับไปในปี 1990 ถึงปี 2000 ในยุคของอินเทอร์เน็ตนั้นมีการเติบโตอยู่ที่ราวๆเฉลี่ยปีละ 63% ซึ่งในปี 1997 มีผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตอยู่ที่ราวๆ 150 ล้านคนทั่วโลก และณตอนนี้ที่เราคุยกันอยู่ในปี 2021 มีผู้ใช้งาน Crypto แล้วราวๆ 150 ล้านถึง 200 ล้านคนทั่วโลก โดยมีอัตราการเติบโตของผู้เฉลี่ยใช้งานอยู่ที่ 113% ต่อปี ซึ่งโตเร็วเป็น 2 เท่าเมื่อเทียบกับยุคของอินเทอร์เน็ต แล้วสิ่งนี้มันหมายถึงอะไร สิ่งนี้มันก็หมายถึงการเติบโตของ Network หรือเครือข่ายของผู้ใช้งาน มันเป็นยุคการเติบโต Network of Money Network of Value หรือเครือข่ายของเงิน เครือข่ายของผู้สะสมคุณค่า ซึ่งถ้าหากเปรียบเทียบในยุคอินเทอร์เน็ต Network นั้น เครือข่ายที่ทรงพลังที่สุดและเป็นยักษ์ใหญ่ในวงการนี้ก็คือ Facebook ที่เรามักจะคุ้นหูกับคำว่า Social Network คือสังคมเครือข่ายผู้ใช้งาน ที่เฉพาะ Facebook เจ้าเดียวก็มีมูลค่ามากกว่า1 trillion ดอลลาร์เข้าไปแล้ว ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่ามีเศรษฐกิจและธุรกิจเกิดขึ้นใหม่อย่างมากมายบนตัวของ Facebook อีกทีหนึ่ง ที่เจ้าของธุรกิจสามารถใช้ประโยชน์จากการเชื่อมต่อกันของผู้คนบน Social Network ในการสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาล และเช่นเดียวกันทาง Facebook เองก็สามารถทำรายได้จากการให้บริการการเชื่อมต่อของผู้คน ในการทำเงินเข้าบริษัทของตนเองได้อย่างมหาศาลด้วยเช่นกัน ดังนั้นการที่ Facebook สามารถหาประโยชน์ได้จาก Social Network ก็ส่งผลให้ผู้ถือหุ้นรวยเละ แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้ผู้ใช้งานบน Facebook หัวสมองเละเช่นเดียวกัน เพราะโดนฟีดถล่มใส่หน้าจอในแต่ละวันอย่างมหาศาล แต่เมื่อพูดถึง Network ในโลกของ Crypto แล้วนั้น กลับแตกต่างออกไป เพราะจากเดิมที่ Social Network นั้นมีเจ้าของเป็นผู้คุม แต่ในขณะที่โลกของ Crypto นั้น ผู้ที่ใช้งานก็กลับเป็นเจ้าของร่วมใน Network ด้วยเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างจากเครือข่ายของ Bitcoin ซึ่งคนที่เข้ามาใช้เครือข่ายนี้ก็คือหนึ่งในสมาชิกของ Network และในขณะเดียวกันก็เป็นเจ้าของ Bitcoin ส่วนหนึ่งไปด้วย ดังนั้นยิ่งมีผู้ใช้งานเข้ามามากขึ้นเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทำให้ Network Effect มีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น ตามกฎของ Metcalfe's law ที่คุณค่าสิ่งนั้นมันจะมีคุณค่าเพิ่มมากขึ้น ก็ต่อเมื่อมีผู้ใช้งานเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ยกตัวอย่างเช่น เครือข่ายโทรศัพท์นั้นจะไม่มีค่าอะไรเลย หากมีเราใช้งานแค่คนเดียว เพราะถ้าเราใช้งานแค่คนเดียว เราก็ไม่รู้จะใช้มันไปเพื่อโทรหาใคร มันก็ไม่ต่างอะไรกับของตั้งโชว์ชิ้นหนึ่ง หรืออย่าง Facebook ก็จะไม่มีค่าอะไรเลยเช่นกัน หากมีเราใช้แค่คนเดียว ไม่มีเพื่อนๆคนไหนมาใช้งานมันเลย เช่นเดียวกันกับในโลกของ Crypto จะมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น จากการที่ผู้คนเข้ามาใช้งานเป็นจำนวนมาก และจากสถิติก็จะเห็นได้ว่า มันมีอัตราการเติบโตของผู้ใช้งานเร็วที่สุดในโลก เร็วกว่ายุคของอินเทอร์เน็ตถึง 2 เท่า ดังนั้นจากคำถามที่ว่าทำไมเราจึงต้องแคร์ต้องสนใจในการมาของโลก Crypto โดยเราสามารถดูเทียบได้จากโลกอินเทอร์เน็ตในช่วงปี 1997 ซึ่งหากณตอนนั้น ใครก็ตามที่สามารถเกาะเทรนด์อินเทอร์เน็ตได้ก่อน ก็จะเป็นผู้ที่ได้เปรียบและสามารถสร้างมูลค่าได้อย่างมหาศาล ดังนั้นนี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุด โอกาสที่ดีที่สุดอีกครั้งหนึ่งของมนุษยชาติ ที่สามารถจะใช้โอกาสนี้ในการเข้าตลาด Crypto ก่อนใคร เพราะตอนนี้มีผู้ใช้งานทั่วโลกแค่เพียง 150 ล้านคนถึง 200 ล้านคนเท่านั้น ในขณะที่ผู้คนบนโลกมีเกือบๆ 8,000 ล้านคน ดังนั้นหากลองมองในมุมของคณิตศาสตร์กันสักหน่อย ก็จะพบว่าหากอัตราการเติบโตของผู้ใช้งานทั่วโลก Crypto นั้นยังคงอยู่ในอัตรานี้ อยู่ที่ราวๆ 113% ต่อปี ซึ่งทาง Raoul Pal ก็ต่อให้เหลือแค่เพียงปีละ 83% ก็แล้วกัน ก็จะได้ว่านับไปจากปัจจุบันนี้ที่มีผู้ใช้งานราวๆ 150 ล้านคนถึง 200 ล้านคน มันจะเติบโตเป็นพันล้านคนภายในปี 2024 หรือนับจากนี้ไปอีกแค่เพียง 3 ปีเท่านั้น และมันจะพุ่งขึ้นเป็น 4,000 ล้านคนภายในช่วง 10 ปีต่อจากนี้ ซึ่งถ้าโลก Crypto คือโลกของเครือข่ายของเงิน หรือ Money Network แล้วก็มูลค่าของตลาดนี้จะพุ่งขึ้นอย่างมหาศาล โดยคุณจะเห็นได้จากการมาของโลกอินเทอร์เน็ต ที่ก่อให้เกิดระบบเศรษฐกิจใหม่ๆ ธุรกิจแบบใหม่ ที่เติบโตแบบก้าวกระโดดอย่างมากมายทั่วโลก ทีนี้มาดูตัวเลขขนาดตลาดเงินกันบ้าง โดยณตอนนี้มูลค่าของตลาด Crypto อยู่ที่ราวๆ2 trillion ดอลลาร์ โดยเป็น Bitcoin สักประมาณ1 trillion ดอลลาร์ ซึ่งพอฟังดูแล้วก็ดูเหมือนเยอะ เพราะขนาดของ Facebook เจ้าเดียวก็มีขนาดตั้ง1 trillion ดอลลาร์แล้ว แต่พอไปดูขนาดของตลาดทรัพย์สินอื่นๆ หรือ Asset อื่นๆ ก็จะพบว่าไม่ว่าจะเป็นตลาดอสังหาริมทรัพย์ หรืออย่างตลาดตราสารหนี้ แต่ละตลาดมีมูลค่าสูงถึง 100ถึง300 trillion ดอลลาร์กันแทบทั้งสิ้น ดังนั้นหากว่ากันตามตัวเลขสถิติแล้วก็จะพบว่าโอกาสที่ตลาดของ Crypto จะเติบโตนั้น มีโอกาสเติบโตอีก 100 เท่าเช่นเดียวกัน ซึ่งหมายถึงทั้งตลาดนะครับ ไม่ใช่เฉพาะเหรียญใดเหรียญหนึ่ง และความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งที่ Crypto มีไม่เหมือนใคร ไม่เหมือนตลาดแบบดั้งเดิมก็คือ มันมีเรื่องของเทคโนโลยีบล็อกเชนที่สามารถทำให้ผู้คนสามารถกักเก็บมูลค่าหรือ Store of Value ได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งตัวกลางอย่างธนาคารหรือสถาบันการเงินต่างๆ เพราะผู้คนสามารถเก็บมันไว้บนบล็อกเชนได้เลย นี่ก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่จะเป็นจุดเปลี่ยนในการเกิด business model ใหม่ๆ ในโลกของธุรกิจ โดยไม่ว่าราคาของ Bitcoin ในวันนี้ณปัจจุบันจะเป็นเท่าไหร่ จะกี่ล้านบาทก็ตามที ตัวของ Bitcoin เองนั้น สามารถแบ่งแยกย่อยได้ถึง 8 จุดทศนิยม นั่นหมายความว่าต่อให้คุณมีเงินแค่ 10 บาท ก็สามารถเริ่มต้นซื้อ Bitcoin ได้แล้ว อย่างในไทยก็ Bitkub หรืออย่างบน Binance ก็เริ่มต้นที่ 10 ดอลลาร์ และเมื่อเราซื้อเสร็จแล้ว เราโอน Bitcoin จาก Exchange กระดานเทรดไปยังกระเป๋าดิจิตอลบนบล็อกเชนเป็น Asset เรียบร้อย จะทำให้อำนาจในการควบคุมเงิน เป็นของเราทั้งหมด ปราศจากตัวกลางอย่างธนาคาร ที่ต้องใช้ความไว้เนื้อเชื่อใจเป็นอย่างมาก และบวกกับกฎข้อบังคับต่างๆ ที่อำนาจทั้งหมดขึ้นอยู่กับธนาคาร ไม่ใช่ผู้ใช้งานอย่างเราๆ เพราะอย่างที่เรารู้ๆกันดีว่าในช่วงปี 2020 ถึง 2021 ที่ผ่านมา ทางรัฐบาลกลางสหรัฐ มีการปริ้นเงินกระดาษเป็นจำนวนมหาศาลมากนั่นมันทำให้ค่าเงินดอลลาร์ถูกลดทอนลง เพราะอย่างที่เรารู้กันดีอยู่แล้วว่า อะไรที่มันมีมากจนเกินไป คุณค่าของมันก็จะด้อยลงเอง ดังนั้นนี่จึงเป็นอีกเหตุผลหนึ่ง ที่ผู้คนเริ่มพากันย้ายเงินของตนเอง จากธนาคารเข้าสู่โลกของ Crypto และแน่นอนว่าเหล่าบรรดาธนาคารก็ไม่ชอบที่ผู้คนกำลังนำเงินออกจากระบบแบงก์ไปสู่โลกของ Crypto ดังนั้นกลยุทธ์การปริ้นเงินดอลลาร์ของพวกเขา มีประโยชน์แอบแฝงที่เกิดขึ้น กับเหล่าบรรดาประชาชนส่วนใหญ่ ที่ยังคงเป็นหนี้ธนาคารกันอยู่นั่นก็คือ เมื่อทำการปริ้นเงินจำนวนมาก มันจะส่งผลให้ค่าเงินลดลง ก็เหมือนกับคนที่เป็นหนี้แบงก์มีหนี้เพิ่มมากขึ้น ในขณะที่ค่าแรงไม่ได้เพิ่มขึ้นตามไปด้วย ซึ่งทำให้แม้ว่าจะขยันหรือพยายามหาเงินมากขึ้นเท่าไหร่ ก็ไม่สามารถใช้หนี้ได้หมดง่ายๆ ดังนั้นผู้คนก็จะยังคงอยู่ในระบบของแบงก์อยู่ ไปไหนไม่ได้ แถมพอค่าเงินลดลง เวลาใครสักคนจะไปหาซื้อ asset หรือทรัพย์สินติดตัวเอาไว้ก็จะพบว่า ราคาของทรัพย์สินต่างๆ ก็พากันขึ้นราคาไปอีก ดังนั้นจะเห็นได้ว่า คนไหนที่เป็นหนี้ธนาคารแล้วต้องการที่จะออกจากระบบนี้ ด้วยการสั่งสมความมั่งคั่งจากการซื้อทรัพย์สินที่แพงขึ้นด้วยแล้วนั้น เป็นไปได้ยากมากขึ้น และธนาคารทั่วโลกต่างก็กำลังตื่นตัวเรื่องของการสร้างสกุลเงินของธนาคารเองอย่าง CBDC หรือ Central Bank Digital Currency ที่แม้ว่าจะเป็นสกุลเงินดิจิตอลแต่มันก็ยังคงมีค่าเท่ากับเงินกระดาษที่ถูกด้อยค่าลงในทุกๆปี เช่นเดียวกับเงิน fiat เหมือนเดิมนั่นแหละ เพิ่มเติมก็คือมันสามารถเก็บ Data หรือข้อมูลได้ง่ายขึ้น ส่งผ่านได้ง่ายขึ้น ส่วนณตอนนี้เหล่าบรรดาธนาคารอาจจะยังมองว่า Bitcoin มันไม่ใช่คู่แข่งตัวฉกาจมากนัก เพราะมันมีขนาดแค่1 trillion ดอลลาร์เท่านั้น ซึ่งมันเล็กมากๆเมื่อเทียบกับปริมาณเงินทั้งโลก ดังนั้นพวกเขาอาจจะนับมันเป็นคู่แข่งที่สูสีในอีก 10-20 ปีข้างหน้า เราก็ค่อยมาดูกันอีกทีว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง คำถามต่อมาก็คือ ตกลงแล้วผู้ใช้งาน Crypto ใช้มันเป็นเงินหรือเป็นทรัพย์สินในการลงทุนกันแน่ โดย Raoul Pal ได้ตอบว่ามันก็สามารถเป็นได้ทั้งสองอย่างขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล เพราะในเวลานี้ผู้คนส่วนใหญ่ก็ยังเลือกที่จะเก็บเงินไว้ในธนาคาร แต่ก็เริ่มมีคนบางกลุ่มที่เริ่มย้ายเงินจากธนาคาร มาอยู่บนโลก Crypto กัน แต่ก็ยังถือว่าเป็นสัดส่วนที่น้อยเอามากๆ โดยส่วนตัวของ Raoul Pal แล้วเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเงินดอลลาร์ เพราะเขาก็ยังคงใช้เงินดอลลาร์ในการแลกเปลี่ยนไปเป็น Cryptocurrency แต่เขายอมรับว่าสำหรับเงินฝากทั้งหมดในธนาคารนั้น เขาได้ย้ายไปเก็บอยู่บนโลก Crypto แล้วจำนวน 100% และต้องยอมรับว่าการลงทุนในโลก Crypto นั้นมีความเสี่ยงสูงมาก แต่เขาก็ยอมรับความเสี่ยงนั้นได้ แล้วคำถามต่อมาก็คือ ถ้าเราเอาเงินทั้งหมดไปลงในโลก Crypto แล้ว จะเอาเงินที่ไหนกินที่ไหนใช้ในโลกปัจจุบัน ที่ยังคงใช้เงิน fiat แลกเปลี่ยนกันอยู่ล่ะ โดย Raoul Pal ก็ตอบว่าเคล็ดลับของเขาก็คือ เขาอยู่ได้ด้วยการมีรายได้เข้ามาในทุกๆเดือน จากการทำงานจากการทำธุรกิจอย่างแบรนด์ Real Vision และนอกจากนั้นเขาก็มีบ้านเป็นของตัวเองที่ไม่ได้เป็นหนี้แบงก์ดังนั้นหากเงินเขาเหลือหลังจากหักค่าใช้จ่ายต่างๆแล้ว เขาก็จะเปลี่ยนมาเป็น Crypto ให้หมด ซึ่งแม้ว่าเขาจะสูญเงินในโลก Crypto ทั้งหมดไป แต่อย่างน้อยเขาก็ยังมีรายได้และมีบ้านเอาไว้ซุกหัวนอนนั่นเอง ดังนั้นสิ่งที่คุณควรทำก่อนมาลงทุนในโลก Crypto คุณควรสร้างฐานที่มั่นคงให้กับตนเองในโลกจริงซะก่อน ไม่ว่าจะเป็นการสร้างรายได้ที่พอเพียงแก่การใช้ชีวิต มีบ้านปลอดหนี้เอาไว้ซุกหัวนอน โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าใครจะมายึดมันไปจากคุณ ไม่มีหนี้เสียจากการอุปโภคบริโภค และมีเงินเก็บพอใช้แบบไม่ลำบากก่อน เพราะการลงทุนในโลก Crypto นั้นมีความเสี่ยงที่สูงมาก แต่นั่นก็เป็นความเสี่ยงที่เขาสามารถยอมรับได้ เมื่อเขาดูโอกาสที่จะได้กลับคืนมาอย่างมหาศาล แต่ในขณะที่คนรุ่นใหม่นี้จะได้เปรียบเป็นอย่างมาก ในการศึกษาจากการลองลงทุนจริงในสนามจริง เพราะคนรุ่นใหม่ข้อได้เปรียบที่สุดก็คือ พวกเขายังไม่เป็นหนี้ก้อนใหญ่ อย่างเช่นสินเชื่อบ้าน สินเชื่อรถ หรือสินเชื่อบัตรกดเงินสด พวกเขาไม่มีอะไรจะเสีย ดังนั้นต่อให้พวกเขาขาดทุนจากการลงทุน ก็ไม่เจ็บตัวมากนัก แถมยังมีอายุน้อยในการฟื้นตัว นี่คือข้อได้เปรียบของพวกเขา หากพวกเขาเลือกที่จะใช้ข้อได้เปรียบนี้ให้เป็นประโยชน์ ส่วนที่หลายคนมักมองว่า Bitcoin ใกล้ถึงฟองสบู่แตกแล้วนั้น Raoul Pal ก็ตอบว่า หากเรามองในกรอบระยะสั้น เราก็จะพบว่ามันน่ากลัวมาก ที่ราคาของ Bitcoin นั้น ตกลงทีนึงอาจจะติดลบถึง 70% แต่ในบางครั้งก็พุ่งขึ้นสูงกว่า 700% ซึ่งโดยรวมๆแล้ว Bitcoin กลับเติบโตเฉลี่ยปีละกว่า 100% ดังนั้นหากดูในภาพใหญ่ในระยะยาวตลอด 10 กว่าปี เราก็จะพบว่าราคาของมันมีแต่เติบโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เพราะจากกราฟราคาของ Bitcoin จะเห็นได้ว่ามันมี cycle หรือมันมีรอบของมันอยู่ โดยรอบของมันจะมีชื่อเรียกว่า Bitcoin Halving ที่มักจะเกิดขึ้นเฉลี่ยทุกๆ 4 ปี โดยมันเกิดจากอัลกอริทึมหรือโค้ดโปรแกรมที่ถูกเขียนไว้ตั้งแต่แรกบน Bitcoin โดยกำหนดเอาไว้ว่าทุกๆ 4 ปี Bitcoin จะถูกผลิตออกมาเหลือแค่เพียงครึ่งเดียวของรอบก่อนหน้านี้ นั่นหมายถึงว่ายิ่งวันเวลาผ่านไปจำนวน Bitcoin จะหาได้ยากขึ้น แต่คนกลับต้องการมันมากขึ้น ก็เป็นธรรมดาที่ราคาของมันจะสูงขึ้นตามหลักเศรษฐศาสตร์ ตามหลักของ Demand Supply ซึ่งจากกราฟจะเห็นได้ว่า ราคาจะพุ่งเป็นอย่างมากหลังเกิด Halving และจะตกลงในเวลาต่อมา แต่การตกลงต่ำสุดในแต่ละรอบ จะสังเกตได้ว่ามันไม่เคยต่ำกว่าราคาสูงที่สุดของรอบก่อนหน้านี้เลย นั่นมันจึงแสดงให้เห็นว่ามันเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูงขึ้นเรื่อยๆ ในระยะยาว โดยการลงทุนใน Bitcoin จะเห็นผลกำไรได้อย่างดีก็ต่อเมื่อ มันเป็นการลงทุนในระยะยาวสัก 3-4 ปีขึ้นไป ดังนั้น Raoul Pal เขาสรุปว่า Bitcoin มันเป็น Asset ที่มีค่า volatility หรือมีค่าความผันผวนที่สูง แต่เป็น Asset ที่เติบโตอย่างมากในระยะยาว แล้วมาติดตามกันต่อใน episode ต่อไปนะครับ และถ้าหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือสมัครเป็น Supporter ผู้สนับสนุนช่องกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ